สวัสดีครับ คลิปนี้ผมนำพระสมเด็จวัดระฆัง ลงรักปิดทอง กรุเพดานโบสถ์วัดระฆัง องค์ที่สวยงามที่สุด มาให้ท่านชมกันนะครับ ก่อนอื่นมารู้จักประวัติของวัดระฆังโฆสิตารามกันคร่าวๆก่อนนะครับ วัดแห่งนี้เป็นวัดเก่าสร้างในสมัยอยุธยาครับ เดิมชื่อวัดบางหว้าใหญ่ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงสร้างพระราชวังใกล้กับวัดนี้ครับ และทรงยกให้เป็นพระอารามหลวง เป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชครับ วัดนี้อยู่ในพระอุปถัมภ์ของเจ้านายวังหลัง คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากรมพระเทพสุดาวดี พระเชษฐภคินีของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ท่านได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์วัดร่วมกับพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และได้ทรงพบระฆังหนึ่งลูก จึงนำระฆังไปไว้ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และทรงสร้างระฆังชดเชยให้วัดบางหว้าใหญ่อีกห้าลูก จึงเป็นที่มาของชื่อใหม่ว่าวัดระฆังโฆสิตาราม วัดนี้มีสถาปัตยกรรมที่งดงามและโบราณสถานที่น่าสนใจมากมายครับ หอพระไตรปิฎก พระตำหนักแดง พระประธานยิ้มรับฟ้า พระเจดีย์สามองค์ รูปหล่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่ พระวิหารของสมเด็จพระสังฆราชศรี สมเด็จพระสังฆราชองค์แรกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ครับ และยังมีอื่นๆอีกมากมายที่น่าสนใจครับ ขอเชิญท่านมาเที่ยวที่วัดระฆังโฆสิตารามได้นะครับ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ
ผมได้รวบรวมพระสมเด็จวัดระฆัง ลงรักปิดทอง ที่สวยงาม กรุเพดานโบสถ์วัดระฆังครับ ปัจจุบันหาชมได้ยากมากแล้วนะครับ เพื่อเก็บเป็นประวัติศาสตร์ไว้ให้คนรุ่นหลัง ได้ชมได้ศึกษากันต่อนะครับ ตามบันทึกมีบอกไว้ว่าพระสมเด็จวัดระฆังชุดนี้ ได้ถูกจัดสร้างขึ้นมาเป็นวาระพิเศษ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปด ครับ เพื่อแจกให้กับบุคคลสำคัญในยุคนั้น อีกทั้งคหบดีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ พระชุดนี้ไม่ได้แจกให้กับชาวบ้านทั่วๆไปนะครับ พระสมเด็จทุกองค์ลงรักปิดทอง อย่างปราณีตงดงาม จากฝีมือของช่างหลวงในยุคนั้นครับ รักที่ใช้จะเป็นรักจีน ไม่ใช่รักไทยอย่างที่เคยใช้มาก่อนนะครับ รักจีนจะมีสีแดงด้วย และมีความคงทน รักษาเนื้อพระได้นานและได้ดีกว่ารักไทยครับ การปิดทองของพระสมเด็จชุดนี้ ต้องบอกว่าสวยงามกว่าพระลงรักปิดทองทั่วๆไปครับ และเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบห้า สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีมรณภาพ ได้มีการเก็บพระสมเด็จวัดระฆังชุดนี้ไว้บนเพดานโบสถ์เป็นเวลาหนึ่งร้อยปีเต็มครับ จนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้มีการบูรณะวัดระฆังขึ้นมา จึงมีผู้ค้นพบพระสมเด็จชุดนี้ครับพระสมเด็จวัดระฆัง กรุเพดานโบสถ์วัดระฆัง องค์ที่แท้นั้นมีจุดสังเกตง่ายๆดังนี้ครับ ดูที่รักจีนก่อน รักจีนที่เก่า จะต้องมีลักษณะแห้ง เหี่ยว ย่น เป็นหลุม เป็นร่อง รักจีนจะหลุดล่อนออกง่ายครับ ส่วนเนื้อและผิวของพระสมเด็จ ที่เราเห็นก็จะต้องมีความเก่ามากๆครับ มีความยุบย่นหดเหี่ยวแห้งให้เห็นอย่างชัดเจนครับ เนื่องจากพระสมเด็จชุดนี้เก็บอยู่บนเพดานโบสถ์เป็นเวลาหนึ่งร้อยปีเต็มครับ เนื้อพระจึงมีลักษณะแห้ง รักจีนก็จะมีลักษณะแห้งมากเช่นกัน เนื้อพระที่ปรากฏให้เห็นใต้รักเมื่อเราล้างรักออกไป จะเห็นเนื้อพระมีลักษณะสีขาว เป็นเหมือนเป็นปูนแข็งขึ้นมาแล้วครับ บางองค์แตกลายงาอย่างสวยงาม และบางองค์มีแขวใสขึ้น อย่างสวยงามมากๆครับ พระสมเด็จที่พบมักจะเป็นพิมพ์ที่นิยมในยุคนั้นครับ คือเป็นพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เส้นด้ายครับ พระสมเด็จแท้ที่ทันยุคสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีต้องมีอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีขึ้นไปนะครับ ดังนั้นขอให้ท่านสังเกตที่เนื้อพระสมเด็จแต่ละองค์ที่ผมนำมาให้ท่านชมนะครับ ว่าเนื้อพระมีความเก่ามากจริงหรือไม่นะครับ ขอให้ท่านชมภาพพระสมเด็จวัดระฆัง กันต่อนะครับ ยังมีพระสวยๆอีกมากมายครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านสวดพระคาถาชินบัญชรกันทุกวันนะครับ ถือศีลปฏิบัติธรรมกันมากๆนะครับ บุญอย่างเดียวเท่านั้นที่จะติดตัวทุกท่านไปได้ และหากท่านมีเวลามาพบกันที่วัดระฆังนะครับ ขอเชิญทุกท่านมาเที่ยวมาทำบุญใส่บาตร มากราบสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีกันที่วัดระฆังโฆสิตารามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ